กับดักตุ่นนี่เนี่ย มีตั้งเยอะ กับดักตุ่นกับดักตุ่น อันนี้ไม้สาน สานไว้ที่จะไปทำเขาเรียกอะไรนะ หน้ากากที่จะไปเอาผึ้ง เดี๋ยวต้องใส่ตะแคงด้วยนะใส่มุ้งลวดอะไรพวกเนี้ยตรงหน้าแล้วก็ เย็บติดกับหมวก นี่ อันนี้ลุงสานเอง เมียสองตัว <laughs> สานดีสวยดี กระบอกก็ไม่ได้ดักแล้วมั้งช่วงตุ่นนี้จะอยู่ตัวช่วงประมาณเดือน ธันวาหรือเปล่า อ่าน่าจะอยู่เดือนธันวาถึงกุมภา ประมาณนั้นก็ไปดักกันแต่นี่ไม่ได้ดักละ กระบอกก็เก่าบ้างก็มีละแตกหมดละ ถ้าแตกอย่างนี้เจอไม้ไผ่อ่อนไม้ไผ่ยังไม่แก่ ถ้ายังไม่แตกอย่างนี้คือไม้ไผ่แก่ไม้ไผ่แก่นี่สามารถอยู่ได้เป็นหลายปีเลยนะ ทำดีๆถ้าตุ่นไม่กัดก่อน ลุงไปดักอยู่มั้ง เนี่ยเวลามันแก่ ไม่ใช่ไม้ไผ่อ่อนมันจะแตกอย่างนี้ครับแตกอย่างนี้เลยใช้งานไม่ได้ละ ที่จริงก็ใช้ได้อยู่แต่มันไม่โอเคแล้วนี่ แข็ง มันแตก ตีหอยอยู่ลุงตีหอย นี่ วันนี้น่าจะแกงหอย โจ๊กน้ำอยู่ไหนเนาะ ตีก้นหอยแหลม ถ้าหอยอ้วนต้องดูที่ฝานี่นะฝาไอประตูหน้าบ้านมันเนี่ยมันจะแดงๆหน่อย อันนี้คือหอยอ้วนไม่ดูเหมือนกัน ตีเสร็จแล้ว อร่อย มันต้องแกงนะแกงกิน <laughs> มิดโบราณ นานมาก มุมนี้อ่าน่าจะเป็นแห้วนะ ไม่ใช่แห้วดิเขาเรียกว่าที่กับดักไก่ กับดักไก่คอม้าครับนี่ทำไว้เยอะเลย น่าจะประมาณ เยอะนะ ยี่สิบหรือเปล่า ถึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน น่าจะทำไว้ประมาณยี่สิบสามสิบ ลงมาดูนะ เพราะว่า อ่าช่วงนี้นะช่วงเดือนเมษาอะไรพวกนี้เขาจะไปดักไก่ป่ากัน นี่ โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะมันเยอะเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นของปีที่แล้วเพราะว่า เก่าแล้วอะ ดูก็รู้แล้วว่ามันเก่าแล้วนี่เพราะว่าหมอดกินละ ไม้ไม่ค่อยเก๋เท่าไหร่ ส่วนนี้เพิ่งทำใส่เพิ่งเล็กๆนี่คือกับดักคอม้าผมก็เคยสาธิตวิธีการทำให้ดูแล้วนะในคลิปไล่ดูได้ อันนี้ก็มาเจอ ก็มาดูหน่อยว่ามีกับดักอะไรบ้าง มีกับดักตูนแล้วก็กับดักไก่ปลา แห้วคอม้านะเนี่ย สวยดี นี่ ประมาณนี้